สำบายดีพี่น้องที่เคารพรักฮักแพงครับมื้อนี้ เตรียมสถานที่ครับเถียงนาไว้ มื้อนี้สินอนนาครับ มานอนนาเป็นหมู่นี่เด้อครับมื้อนี้ ว่าสิได้เกี่ยวข้าว รถเกี่ยวก็บ่มาจักเที่ยครับพี่น้อง เพิ่นลัดคิวครับ เพิ่นลัดคิว เลยบ่ได้เกี่ยวซ้ำครับพี่น้อง มื้อนี้เบิ่งมื้ออื่นว่าสิมาบ่มื้ออื่นเพิ่นสิมา เพิ่นบอกว่าเพิ่นเกี่ยวแล้วมื้อหั้นเพิ่นสิมามื้อนี้ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาบ่ครับมื้ออื่น รอติดตามเบิ่งครับพี่น้องครับ เตรียมระบบไฟไว้ครับพี่น้อง นี่ คือกล่องมันนะครับ กล่องรับไฟชาร์จแบตไว้แล้วครับเรียบร้อยนี่ครับเตรียม พร้อมครับ สำหรับไฟพัดลมอยู่หม้องนี้ครับพี่น้อง ไฟไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์เอียง นี่ครับชาร์จสามารถชาร์จตรงนี้ได้นะครับ คือ ไฟนอนนาของเฮาครับพี่น้อง พกพาสะดวกครับอันนี้น้อยครับนี่พกพาสะดวก ตรงนี้ก็ไฟอีกได้ครับนี่ นี่ครับมีปุ่มกดนี่ครับ กดปั๊บนี่ครับไฟครับ แข็งแข็งปังครับ ปิดไว้ก่อนนะครับเราจะเฝ้าใส่ครับ ใส่มือแรงครับ เดี๋ยวผมสิมานะครับ เตรียมที่นอนนะครับ นี่ครับที่นอน เตรียมที่นอนเฮ็ดหมองนอนไว้นะครับกางเต็นท์กางนอนไว้นะครับ สถานที่หมองนี้คืนนี้สำหรับคืนนี้นะครับ ว่าสิได้มานอน จนกว่าเขาสิขึ้นเล้าไปเลยครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวผมไปกางเต็นท์ก่อนครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง ที่นอนของผม ครับเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมาเฮาสิมาต่อไฟครับพี่น้อง ต่อไฟเขาในเต็นท์นะครับ เป็นไฟชุดนอนนานะครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวผมไปต่อไฟก่อน แป๊บนึงครับ มันบ่มีตากล้องมาจับให้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อครับ <laughs> ผมได้ต่อไฟมาแล้วครับพี่น้อง จากแผงโซลาร์เซลล์นี่ครับ แดงจึ้งครึ่งเห็นบ่ครับใส่ได้ครับพี่น้อง วันนี้ผมสิไปก่อไฟดัง ก็ สิ ได้นอนแล้วนะครับ ตอนนี้นอนอยู่ในเต็นท์แล้วครับพี่น้อง ก็ สิได้ ว่าคันเขา เขาขึ้นเล้านะครับเขาขึ้นเล้าแล้ว จั่งสิ ได้มานอนนานะครับ จั่งสิเช้ามานอนนาก่อนนะครับ ผมก็เป็นคนมักนอนอยู่จั่งซี้อยู่แล้วนะครับ คนมักนอน ไปตั้งแคมป์นอนอิหยังจั่งซี้ครับ โอ้ยนอน <laughs> ใจภูมิอีหลี สำเนียงก็ได้ พ้อกันใหม่มื้ออื่นเช้าก็แล้วกันนะครับ ผมบ่มีอิหยังสิเว้าแล้ว นะครับ ฝันดีครับพี่น้อง สุผู้สุคน ครับ สวัสดี ยามเช้าครับผม เช้ามามื้อใหม่ละ ครับเบิ่งฟ้าครับ ฟ้าข้างหลังครับ อากาศเย็นๆยามมื้อเช้า เดี๋ยวเราสิพาดังไฟครับ ดังไฟฟิงครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเฮ็ดข้าวจี่โรยเกลือกินนะครับพี่น้อง รองท้อง อ่ะ ดังไฟก่อน เรามีข้าวกับเกลืออยู่ครับ วันนี้เราสิเฮ็ดข้าวจี่โรยเกลือ <laughs> กินรองท้องไปจักหน่อยก่อนครับ บรรยากาศยามเช้าครับ แสนสดใสครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ อืม สวนไผ่ครับผม โอ้ย ฟ้าแจ้งจ่างป่างแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศสวนไผ่สร้างมนต์นะครับ บรรยากาศก็บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ นี่คือคูสาฝั่งนู้นครับ นี่นาผมครับพี่น้อง รอเกี่ยวข้าวรถเกี่ยวนะครับ ทันได้มาครับ เกี่ยวรอคิวนะครับ ฮอดคิวแล้วล่ะปกติ เลยแล้วครับ เพิ่นลัดคิวครับ เพิ่นลัดคิวมันก็เลยบ่ได้นะครับ เพิ่นลัดคิวก่อน เลยบ่ทันได้เกี่ยวครับ อากาศแสนสดใส อากาศเย็นๆหนาวๆจักหน่อยนะครับ ต้มน้ำร้อนครับพี่น้อง เฮ็ดเมนูสุดฮิตก่อน เมนูที่ วัยรุ่นชอบกินมากที่สุดนะครับ นี่ครับ ฮู้บ่ครับว่าเป็น เมนูอิหยังครับ ต้มมาม่าครับพี่น้อง <laughs> เมนูที่วัยรุ่นชอบกินนะครับพี่น้องอ่ะ น้ำครับต้มน้ำร้อน หม้อร้อนแล้วครับพี่น้องใส่มาม่าลงไป นะครับ เดี๋ยวรอ รอมันสุกครับ ตักใส่ถ้วยครับ นี่ครับอาหารเช้ามื้อนี้ครับ ท้องท้องครับพี่น้องมาม่ามาเด้อ กินนำกันครับพี่น้อง มาม่า คืนแรกนะครับที่มานอนนานะครับ อืม โอ้เป็นภาษาเหนือว่า อีกาหม้อขนาดนะครับ สุดยอดครับ มาม่าลูกมาม่ายังเช้าฮ้อนๆกินฮ้อนอากาศจังซี่เนาะ อากาศเย็นๆหนาวๆจังซี่เนาะครับ สำหรับมื้อนี้ ผมขอฝากคลิป ช่องคนผู้น้อย ไว้นำกันแล้วกันนะครับพี่น้อง มื้อนี้ผม ขอ ลานะครับ พี่น้อง ไปเพียงส่ำนี้ก็แล้วกันครับติดต่อ ติดตามคลิปหน้านะครับว่าสิเป็นอิหยังนะครับ ติดตามเรื่อยๆนะครับช่องคนผู้น้อย Channel นะครับ ขอบคุณครับผม